สิ้นสุดการรอคอยสำหรับแฟนผีที่รออูกาเต้นะครับ ก็ในที่สุดครับโรมาโน่ก็ประกาศ Here we go เราได้อูกาเต้แล้วครับ เด็กผีทุกท่านโดยฟาบริซิโอโรมาโน่ครับ ประกาศ Here we go นะครับ เมื่อบ่ายสองกว่าๆนี้เองนะครับ บอกว่าแมนยูคว้าตัวอูกาเต้มาเสริมทัพเป็นที่เรียบร้อยครับ โดยเจ้าตัวเนี่ยเตรียมเดินทางมาตรวจร่างกายแล้วหลังจากย้ายจากปารีสแซงต์แชร์แมงมาที่แมนยู ค่าตัวสนนอยู่ที่ สี่สิบสอง ล้านปอนด์บวก add-on อีก แปด ล้านปอนด์ครับ ลุงนี่อย่างชอบจริงๆ นั่งรอทั้งวันทั้งคืนไม่ประกาศพอลุงออกมาข้างนอกปุ๊บ ประกาศทันทีว่าแมนยูคว้าอูกาเต้ โอ้โห นั่งรอทั้งคืนประกาศซะบ่ายสอง โดยถ้าตอนนี้ลุงนับแบบไวๆเลยอูกาเต้เนี่ยเป็นแข้งอุรุกวัยรายที่ สี่ ครับ ต่อจากฟาคุโดเปเยสตีนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้เรามีเดียโก้ฟอรัน เอดิสัน คาวานี่ ฟาคุโดเปเยสตี และมานูเอล อูกาเต้ คือรายล่าสุดจ้ะ ก็หวังว่าดีลนี้น่าจะทำให้แฟนผีฟินและนอนหลับกันสักทีนะครับ ไม่ต้องมาลุ้นดึกดื่นดื่นเอ้ยเมื่อไหร่จะเซ็น หรือมานั่งยิงคำถามอูกาเต้มาเมื่อไหร่ ตอนนี้เราได้เขาแล้วนะครับ เด็กผีทุกท่าน ทุกคนมีความคิดเห็นว่าไงก็ลองคอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวลุงจะไปอ่านนะครับ ยังไงก็ฝากรบกวนกดติดตามกดหัวใจกดเป็นรายการโปรดด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า